สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาถอดรื้อถอดซ่อมตัวนี้นะครับ เป็นหัวพ่นไฟ หัวพ่นแก๊ส หัว burn ใช้กับแก๊สกระป๋องตัวนี้นะครับ อาการที่พบเจอบ่อยๆคือแก๊สตันนะครับ จุดไม่ติด จุดติดแต่แก๊สออกเบานะครับ เปิดวาล์วแล้วได้ยินเสียงแก๊สออกเบา หรือไม่ได้ยินเสียงแก๊สเลย หรือยังไม่ทันเปิดวาล์วเสียบเข้าไปอย่างเงี้ยปุ๊บได้ยินเสียงรั่วที่ตรงข้อต่อระหว่างกระป๋องแก๊สกับตัวหัวพ่นไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละจุดนะครับว่า เราจะรื้อยังไงและแก้ปัญหาแต่ละจุดยังไงนะครับอันดับแรก ปึ๊บคลายน็อตตรงนี้ออกมานะครับ เดี๋ยวไปเร็วๆเลยเนาะปึ๊บนะครับอ่ะ ทีละตัวเนาะปึ๊บ แกะน็อตถอดปลอกตรงนี้ออกมานะครับ หลังจากนั้นใช้หกเหลี่ยมนะครับ มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ เนี่ยนะครับในรูนี้คลายออกมา ปึ๊บ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับปึ๊บ จะแกะพวกนี้ก็ได้ไม่แกะก็ได้นะครับ คือแก๊สมันจะ มันจะวิ่งเข้าจากตรงนี้เนาะเวลาเราต่อต่อกระป๋องนะครับปึ๊บ นะครับ แก๊สก็จะวิ่งเข้าตรงนี้ผ่าน ตรงนี้เป็นวาล์วเปิดปิดใช่ไหม มันก็จะวิ่งผ่านตัวกรองแก๊สนะครับ วิ่งออกมาตรงนี้ แก๊สก็จะพุ่งเข้ามาตรงนี้นะครับ พุ่งออกไปตรงนี้นะครับ โดยที่มันจะดูดอากาศ เข้าไปผสมกับเชื้อเพลิงคือแก๊สนะครับ ผ่านสี่รูตรงนี้ ปึ๊บพุ่งออกไปตรงนี้ มีเชื้อเพลิงคือแก๊สกับอากาศรอบๆตัวเรา เชื้อเพลิงอากาศแล้วก็มีเปลวไฟมารอตรงนี้นะครับ ประกายไฟสามอย่าง มาเจอกันที่จุดเดียวกันปึ๊บไฟจะต้องติดนะครับ ถ้าไฟไม่ติดต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งขาดหายไปนะครับอ่ะตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ จะแกะก็ได้ไม่แกะก็ได้นะครับอ่ะวางไว้ตรงนี้ปุ๊บ จากนั้นนะครับ ด้านข้างจะมีน็อตอยู่สี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อน เอาตรงนี้ก่อน อีกจุดหนึ่งที่ผมบอกนะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บ ยังไม่ทันเปิดวาล์วเลย ได้ยินเสียงแก๊ส leak แก๊สรั่วนะครับ จะอยู่ที่ตรงจุดนี้ อ่าคลายน็อตตรงนี้ออกก่อนนะครับ มีน็อตสองตัว ชืบ อ่ายกตรงนี้ออกมา ตรงนี้เป็นตัวล็อกนะครับ พลาสติกนะ วางตรงนี้ ตัวนี้นะครับ มันจะมี O-ring มียางอยู่นะ ปึ๊บ โอลิงยางมีโอกาสแข็งแตกกรอบเสื่อมสภาพ ยางฉีกขาดนะครับ แล้วแต่สาเหตุมันเลยนะครับ เมื่อยางตัวนี้มีปัญหานะครับ โอลิงตัวนี้ อ่า เวลาเราเสียบเข้าไปนะครับ บางที แก๊สบางอันเข้าไปบี้กับ ยางฉีกนะครับหรือมันแก๊สหัวแก๊สมันเก่าแล้วเก่าเก็บนะครับยางแข็งแตกกรอบ ตรงเนี้ยมันซีลแก๊สไม่อยู่ เวลาเสียบเข้าไปแก๊สมันก็รั่วออกมานะครับก็ไปหาซื้อโอลิงเปลี่ยนนะครับตามร้านอุปกรณ์ก่อสร้างมีขายนะครับตัวละ ไม่น่าเกินห้าบาท ต่อไปนะครับคลายน็อตตรงนี้ออกมาเข้าไปดู หัวใจข้างในนะครับในอาการต่อไป ปึ๊บตัวที่สอง น็อตตัวที่สามนะครับน็อตตัวที่สี่ ปึ๊บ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  โอเคเดี๋ยวนะถอดฝาครอบตัวนี้เป็นฝาพลาสติกนะครับ แต่เราจะเห็นตัวนี้ เวลาเราเสียบเข้าไปปุ๊บเปิดแก๊สแก๊สได้ยินเสียงดังฟี่เลยนะครับแต่เวลาเราจุด ผมไม่กล้าจุดนะเออเอาเป็นว่า <laughs> เอานี้แล้วกันจุดนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าวแก๊สก็ออกแต่ทำไมไฟไม่ติดคือตรงนี้นะครับตัวสร้างประกายไฟเปลวไฟ ตัวแมกนีโตดนะครับนี่สีดำนี้อาจจะเสียนะครับ ถอดออกมา ปึ๊บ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 นี่อยู่ลักษณะนี้นะครับอย่าไปกดเล่นนะครับมันช็อตมือนะ ช็อตแรงด้วย จากนั้นนะครับอ่าถอดตัวนี้นะครับปึ๊บมีสปริงอยู่นะครับถอดสปริงออก วางตรงนี้ไว้ หลังจากนั้นนะครับตัวนี้แก๊สมันจะเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยนะครับเสียบผ่านโอลิงสีดำเมื่อกี้นะครับวิ่งขึ้นมาตรงนี้ วิ่งขึ้นมาตรงนี้นะครับผ่านตัวนี้เป็นตัวกรองแก๊สนะครับโดยเปิดปิดที่วาล์วสีแดงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับคลายน็อตตรงนี้ ชึบอืม ปึ๊บ หมุนออกมานะครับ เวลาแก๊สมันวิ่งเข้านะครับวิ่งเข้าตรงนี้มาตรงนี้มันจะมีเข็มอยู่อย่างเงี้ยนะครับลักษณะนี้เป็นตัวเปิดปิดหมุนออกหมุนเข้านะครับเข็มนี้ก็จะเป็นตัว สั่งให้แก๊สพุ่งออกมากน้อยนะครับแก๊สมันก็สมมติเราถอยหลังปุ๊บ นะครับมันก็จะวิ่งออกมาตรงนี้มากนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับอันนี้เป็นโอลิงสองชั้นนะครับ เป็นยางเหมือนกันนะครับแข็งแตกกรอบเสื่อมสภาพฉีกขาด ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับอ่ะก็ถ้ามันเสื่อมก็หาเปลี่ยน หลังจากนั้นนะครับเมื่อแก๊สพุ่งออกมาตรงนี้ตรงนี้คือหัวใจสำคัญนะครับที่ผมต้องรื้อมาถึงจุดนี้ ตัวนี้จะมีปัญหาภายในกระป๋องแก๊สเนี่ยมันจะมีฝุ่นมีสนิม ปนเปื้อนอยู่นะครับมันต้องมีตัวกรองแก๊สก็คือตัวนี้นะครับกรองให้แก๊สวิ่งออกมาเพียวๆนะครับเมื่อแก๊สวิ่งออกมาเพียวๆไม่มีไม่มีอะไรผสมเนี่ยลำของแก๊สจะพุ่งตรงสวยนะครับไม่มีการพึบๆพับๆนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ ล็อกดีๆนะ ตัวเนี้ยมันเป็นน่าจะเป็นอลูมิเนียม มันจะกรอบแตกง่ายมากนะครับ ถ้ามีประแจไปเอาประแจมา ล็อกนะครับถ้าไม่มีก็เอาครีมอย่างเงี้ยแข็งนะครับค่อนข้างแน่นนะ ปึ๊บเดี๋ยวมาดูข้างในนะครับว่าทำไมมันถึงตันนะครับ ตัวนี้แหละเวลาเราเปิดแก๊สสุดแล้วแก๊สไม่ออกหรือออกเบานะครับเพราะว่า ในกระป๋องแก๊สเนี่ย เวลามันฟี่ๆออกมานะครับ มันมีแก๊สแล้วก็มี สิ่งปนเปื้อนภายในกระป๋องซึ่งเรามองไม่เห็นนะครับ ปึ๊บมันจะถูกกรองด้วยตัวกรองแก๊สตรงนี้นะครับ มันจะเป็น เม็ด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 ละเอียดนะไม่รู้มองเห็นป่ะเนี่ยนะครับ วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่มันก็ค่อยๆสะสมสะสมสะสมนะครับเรื่อยๆจนตรงเนี้ยฝุ่นเศษผงมันเข้ามาตัน แล้วมันก็จะแก๊สมันก็จะไม่ออกในที่สุดนะครับพอมันเริ่มตันหรือมันเริ่มเบาเนี่ยแกะออกมาทำความสะอาดนะครับใช้แอลกอฮอล์ใช้ น้ำมงน้ำมันใช้ทินเนอร์นะครับใช้สำลีใช้แปรงขัดนะครับจะแช่จะชุบจะยังไงก็ได้ให้ตรงนี้มันสะอาดนะครับเมื่อสะอาดแล้วเราก็ประกอบคืนนะครับเท่านี้เองนะครับ วิธีการแก้ปัญหาแก๊สไม่ออกแก๊สตันนะครับ อ่ะประกอบคืนแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับรื้อมาถึง หัวใจมาแล้วก็ประกอบย้อนขั้นตอน กลับ เข้าไปเหมือนเดิมนะครับอ่ะดูกันไปเรื่อยๆเนาะ ช้าๆนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนไม่เคยรื้อนะครับรื้อออกมาแล้วจำไม่ได้ปึ๊บมาใส่เข้าไปไม่ต้องแน่นมากนะครับ จากนั้น ใส่วาล์ว ใส่น็อตนะครับ ยึดน็อตเข้าไป ปึ๊บ จากนั้น ใส่สปริงเข้าไปนะครับ มีช่องใส่สปริงอยู่ แมกนีโตดนะครับแล้วก็ ตัวกดแมกนีโตด สปริงจะร่วง อ่ะเข้าล็อกนะครับปึ๊บ วางใส่เข้าไปตรงนี้ โอเคนะครับจัดสายแมกนีโตดให้เข้าที่นะครับ ฝามาครอบปิดตรงนี้นะครับอ่าลองยิงดูก่อนนะครับโอเคแป๊กๆนี้ถือว่าผ่านนะครับ ไขน็อตสี่ตัว ไม่ต้องไปไขแบบแน่นมากนะครับเอาพอดีพอดีนะเดี๋ยวพลาสติกมันแตก ฟึบ อ่าลองหมุนเปิดปิดดูนะครับมีขัดตัวอะไรยังไงไหม ใส่โอลิงครับ ชึบ ใส่ตัวล็อกนะครับให้รูมันเนี่ยนะรูมันโผล่มาอย่างเงี้ยนะครับ ปึ๊บเราก็เอาตรงนี้น็อตสวมเข้าไปนะครับตรงตำแหน่ง ที่รูมันอยู่ ขันเข้าไปนะครับ ขันเข้าไปฝั่งละนิดฝั่งละหน่อยนะครับ ค่อยๆเร่งให้ตึงฝั่งละนิดฝั่งละนิดนะครับ แล้วก็ขันให้แน่นโอเคลองขยับดูนะครับขยับล็อกดูโอเคเรียบร้อยนะครับ จากนั้นใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ดูในหัวในท้าย ตัวน็อตตัวนี้จะอยู่ข้างล่างนะครับเราจะคว่ำตรงนี้ลงมา ตรงนี้ช่องนี้นะครับสอด ก้านแมกนีโตเข้าไปนะครับปึ๊บ ก็กองแก๊สสอดเข้าไปนะครับปึ้งตัวนี้มันจะโผล่มาตรงนี้ละ จากนั้นนะครับหงายขึ้นมาแล้วเราก็ล็อกน็อตหกเหลี่ยม จับตรงนี้ให้บีบบีบเข้ามาให้มันชิดกันนะครับประกบกันนะเราก็ล็อกน็อตนะครับ ปึ๊บ หมุนตึงนิดนึงนะครับปึ๊บแต่อย่าให้เกลียวรูด จากนั้นนะครับ ใส่ตัวปลอก ปึ๊บ ปึ๊บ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 ขันน็อต โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ตัวนี้มันพังอยู่นะครับก็เลยไม่ได้เทสให้ดูนะครับ แกะให้ดูว่า มันแกะยังไงนะครับแต่ละจุด โอลิงเสีย กองแก๊สเสียนะครับโอลิงที่วาล์วตัวแมกนีโตดนะครับวิธีถอดออกแล้วที่วิธีประกอบนะครับก็ลองเอาไปดูนะครับว่า ของพี่ๆเพื่อนๆเสียตรงไหนนะครับลองรื้อดูนะครับเผื่อจะซ่อมได้ เนาะคลิปนี้เอาไปราคาพอดีครับ